จะง่ายกว่าไหมถ้าเราจะเรียนไคท์เซิร์ฟในพื้นที่น้ำตื้น ปัญหาและอุปสรรคของการเรียนไคท์เซิร์ฟนอกจากเรื่องของคลื่นลมแล้ว ก็จะเป็นเรื่องของระดับน้ำ ถ้าน้ำลึกเราจะไม่สามารถต้านแรงของว่าวได้ ยิ่งคนตัวเล็กขาไม่ถึงพื้นเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ยิ่งทุลักทุเลในการ control ว่าวและการใส่บอร์ดมากไปอีก ซึ่งปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่พูดมาเนี่ยมันทำให้หลายต่อหลายคนล้มเลิกความพยายามในการเรียนไคท์ได้เลย การเรียนไคท์เซิร์ฟเนี่ยจะต้องฝึก control ว่าวให้ได้ก่อน แล้วถึงจะใส่บอร์ดให้วิ่งไปบนผิวน้ำได้ ซึ่งจะต้องใช้บริเวณกว้าง และถ้าน้ำตื้นด้วยจะช่วยให้ง่ายขึ้นมาก Laem Son Kite School ของเรามีพื้นที่ที่ตอบโจทย์นี้ได้อย่างลงตัว เพราะเป็นหาดที่ราบน้ำตื้น มีบริเวณกว้าง จริงๆ แล้วทาง Laem Son Kite School เราเจอหลายเคสเลย ที่สนใจจะเรียนไคท์และติดต่อผ่านเราเข้ามา แต่พอทราบตำแหน่งว่าเราอยู่ที่จังหวัดระยอง ก็ต้องขอ cancel เพราะว่าระยะทางไกลเกินไป ถึงแม้ระยะทางอาจจะไกล แต่เราอยากจะบอกกับคุณว่าการเรียนไคท์กับพื้นที่น้ำตื้นนั้น ง่ายและได้ประสิทธิภาพมากกว่าจริงๆ อยากให้ลองเปิดใจดูนะคะ รับรองได้ว่าการเรียนไคท์เซิร์ฟที่นี่ไม่เสียเปล่าอย่างแน่นอน